ตัวตึงฟุตบอลนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมแบบนี้ครับก่อนอื่นเลยละกันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ตัวตึงฟุตบอลทุกท่านกันก่อนเลยครับที่ได้ติดตามบอร์นมัธไปครับเกินคาดจริงๆนะครับใน Vitality Stadium นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเปิดลังถล่มทางด้านของเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest ครับที่กำลังระเบิดฟอร์มครับไปแบบขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ครับยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่องทุกท่านด้วยละกันนะครับหน้าช่องขนาดนี้ครับในภัตตาคารหลวงพวกเราไม่ต้องพูดถึงครับเมนูต่างๆจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดนะครับทางด้านของอาตาลันตานะครับโหเราต้องบอกเลยครับว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาการทำประตูเยอะของนอริชซิตี้ครับรวมถึงทางด้านของคอลเลกชันสามแบบนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับในภัตตาคารของพวกเราครับพี่ๆด้านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจครับลองเปิดใจดูแล้วกันครับไม่ทำให้พี่ๆพ่อครัวแม่ครัวผิดหวังกันอย่างแน่นอนครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านทำความเข้าใจครับและกดติดตามกันเข้ามาได้เลยส่วนช่องทางบ้านแดงครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับการันตีความมั่นคงและการันตีความสดชื่นอย่างแน่นอนนะส่วนค่ำคืนวันนี้ครับเราไปดูทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันสุดสัปดาห์แบบนี้ครับขอหยิบยกทางด้านของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมืองผู้ดีเลยละกันครับเวลาสามทุ่มตรงนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกเช่นกันครับระหว่างทางด้านของนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอันดับที่ สิบห้าครับจะเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับรับการมาเยือนนะครับของด้านจิ้งจอกสยามครับอย่างด้านเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ สิบเก้า ของลีกนั่นเองนะครับกับสถานการณ์ตอนนี้ครับก็ถือว่าผีเน่าลงขุมาเจอกันเลยครับถ้าวัดด้วยมาตรฐานของทีมแล้วครับเจ้าถิ่นอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็ถือว่าผลงานในลีกซีซั่นนี้ไม่ตรงตามมาตรฐานของทีมครับหลังอันดับที่ สิบห้า ของลีกจาก ยี่สิบสอง นัดที่ผ่านมานะครับเก็บไปได้แค่ ยี่สิบสี่ คะแนนรวมถึงผลงานในลีกครับตลอด สาม นัดที่ผ่านมานะทางด้านของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเป็นการแพ้รวดเกมล่าสุดในลีกครับก็บุกไปแพ้นะครับเอเวอร์ตันครับที่กูดิสันปาร์คครับไปแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้กับสภาพความพร้อมของทีมครับยังขาดนักเตะตัวหลักค่อนข้างเยอะครับก็จะเหลือแก่ทางด้านของนะครับซอนเฮนมินทางด้านของริชาริซอนแล้วก็เดยานคูลูเซฟกี้นั่นเองครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างด้านเจมส์มาดิสันครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายนั่นเองครับวันนี้จะพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะภายใต้การคุมทีมของด้านพี่มาครับพี่ลุดฟลิตลอยนั่นเองนะก็ถือว่าผลงานครับในช่วงหลังที่ผ่านมาครับย่ำแย่เช่นกันล่าสุดครับก็เปิดลังหรือว่านะเปิดสนามคิงพาวเวอร์พ่ายแพ้กับฟูลแลมครับไปแบบขาดลอยถึง สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้ครับก็เปิดลังพ่ายแพ้คริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อศูนย์เช่นกันครับส่วนในเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับลุดฟลิตลอยครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของแมตต์เทอร์เมอร์เซนทางด้านของเปเรล่าแล้วก็วิเฟตเอ็นดีดีรวมถึงทางด้านกองหน้าอย่างอับดุลฟาตาวูครับที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนแกนหลักวันนี้ครับก็จะมีทางด้านของวิกเตอร์ครับคริสเตียนเส้นแดนกลางครับทางด้านของบูบาการีซูมาเล่แล้วก็แฮร์รี่วิง นะทางด้านของหน้าเป้าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้แล้วก็จะมีทางด้านของจอร์แดนอาร์ยิวครับที่จะลงเป็นตัวจบสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันในเกมนัดแรกฤดูกาลนี้ครับปรากฏว่าเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สามารถเปิดคิงพาวเวอร์แบ่งคะแนนกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับไปได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเอง ตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับทางด้านของหน้าเสือจากสื่อต่างประเทศครับยังหยิบยกให้กับทางด้านของเจ้าถิ่นครับอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับกับเงื่อนไขวันนี้บังคับจะต้องชนะนะครับถึง สอง ประตูครับถึงจะได้สดชื่นแบบเต็มระบบครับ หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะตัวชานะครับราตรีสวัสดิ์ยกกวนนะครับก็ต้องบอกเลยครับถ้าเทียบถึงมาตรฐานทีมแล้วครับเกมรุกของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับยังดูไว้ใจได้กว่าทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับและเชื่อว่าการที่พวกเขาครับไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยในเกมลีกถึง สาม เกมรวดครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะไม่ปล่อยโอกาสทองครับให้หลุดมือทางด้านของลูกทีมของอังเก้ครับเชื่อว่าวันนี้ครับจะเผาผลาญเกมรับของเลสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอนครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่เจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึง สอง ประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ